สวัสดีค่ะ เจอกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาจินตคณิตนะคะ วันนี้เราจะมาใช้สูตรเพิ่มสามเท่ากับเพิ่มห้าลดสองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเด็กๆจะต้องปฏิบัติ ตามไปขณะที่รับชมวิดีโอของคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกปฏิบัติกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ ไปรับชมของคุณครูได้เลย ไปกันเลย
สี่ สาม สอง เด็กๆปัดสี่โดยใช้หัวแม่มือดันขึ้นไปนะคะสี่หรือบวกสี่นะคะ บวกอีกสามสังเกตที่รางลูกคิดบวกสามไม่ได้แต่เอ๊ะคุณครูเคยสอนไปแล้วสามจับคู่กับสองจะเท่ากับห้าฉะนั้นเด็กๆจะต้องใช้นิ้วชี้ ปัดบวกห้าลบสองและบวกอีกสองเด็กๆอย่าเพิ่งเขียนนะคะให้เด็กๆสังเกตที่รางลูกคิดของตัวเองแล้วเซต เขียนลงไปครั้งที่หนึ่ง เก้าคุณครูจะทำให้เด็กๆดูครั้งเดียวนะคะแต่เด็กๆจะต้องทำให้ครบทั้งสามครั้งนะคะข้อที่สอง สี่ สาม ลบห้าเด็กๆปัด สี่ บวกสามไม่ได้ฐานห้าเหมือนเดิมค่ะสามคู่กับสองบวกห้าลบสองลบห้าได้นะคะใช้นิ้วชี้ เซต สอง ข้อที่สามนะคะสี่ สาม หนึ่งเด็กๆบวกสี่บวกอีกสามไม่ได้ฐานห้าเหมือนเดิมเลยค่ะบวกห้าลบสองบวกหนึ่งเซตแปด ข้อที่สี่นะคะสาม สาม สาม เด็กๆบวกสามบวกอีกสามไม่ได้สามคู่กับสองบวกห้าลบ สอง บวกอีกสาม เซต ข้อที่สี่นะคะสาม สาม สาม เด็กๆบวกสามบวกอีกสามไม่ได้เด็กๆบวกห้าลบสอง แล้วเด็กๆบวกอีกสามสามารถบวกได้นะคะให้เด็กๆสังเกตที่รางลูกคิดของตัวเอง บวกสาม เซต เก้า ข้อที่ห้านะคะสาม สาม สองให้เด็กๆบวกสามบวกอีกสามไม่ได้บวกห้าลบสองโจทย์ให้บวกอีกสองบวกได้บวกขึ้นไป เซต แปด ข้อที่หกนะคะสอง สาม สี่เด็กๆบวกสองใช้หัวแม่มือดันขึ้นไปสองบวกอีกสามไม่ได้สามคู่สองนะคะบวกห้าลบสองบวกอีกสี่ได้ใช้หัวแม่มือดันขึ้นไปค่ะเซต เก้า ข้อที่เจ็ดนะคะ สาม สอง สี่ เด็กๆบวกสามดันขึ้นไปเลย บวกอีกสองไม่ได้ฐานห้าเหมือนเดิม สองคู่กับสาม บวกห้าใช้นิ้วชี้ดันลงมาเลย ลบสาม บวกอีกสี่ได้นะคะ สังเกตที่รางลูกคิดใช้หัวแม่มือดันขึ้นไป บวกสี่ เซตเก้า ข้อที่แปด เจ็ด ลบห้า บวกสาม เด็กๆรวบห้ากับสองพร้อมกันเลยนะคะ ลบห้าได้เด็กๆลบ บวกอีกสามไม่ได้นะคะ เด็กๆบวกห้าลบสอง เซตห้า ข้อที่เก้านะคะ แปด ลบหก บวกสาม เด็กๆรวบ ห้ากับสามพร้อมกัน แล้วเด็กๆลบหก สามารถลบได้นะคะ ห้ากับหนึ่งลบไปพร้อมกัน บวกอีกสามไม่ได้ เด็กๆใช้ฐานห้าเหมือนเดิม บวกห้าลบสอง เซตห้า ข้อสุดท้าย เก้า ลบเจ็ด สาม เด็กๆรวบห้ากับสี่พร้อมกันเลยนะคะ จากนั้นลบเจ็ด สามารถลบได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ใช้ดันไปห้ากับสองพร้อมกัน บวกอีกสามไม่ได้นะคะ ฐานห้าเช่นเดิมค่ะ สามคู่กับสอง เด็กๆก็บวกห้าลบสอง จากนั้นสังเกตที่รางลูกคิดนะคะ เซตตอบ ห้า วันนี้คุณครูต้าก็ขอฝากให้เด็กๆลองฝึกการใช้ลูกคิดและลองปัดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าการฝึกบ่อยๆจะทำให้เด็กๆชำนาญและมีความรวดเร็วนะคะ วันนี้คุณครูต้าขอตัวลาไปก่อน
การบ้านของเด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ ฝึกการทำ พยายามทำให้ทัน ถ้าไม่ทันยังไงนะคะ ให้เด็กๆย้อนกลับมาดูคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีละข้อนะคะ ย้ำนะคะ เพิ่มสามเท่ากับเพิ่มห้าลดสองนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักไลน์ส่วนตัวคุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแก้ไขให้และก็สอนให้เป็นรายบุคคล ถ้าว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกุ้งขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย